พันล้าน .com ข้ามไปพันล้านเลยทีเดียว พันล้านคือศูนย์รวมแอป Shopping ออนไลน์ครับ Lazada Shopee JD Big C Lotus 7 Central เยอะแยะมากมาย ตอนนี้เริ่มมาบริการส่งถึงบ้านเราแล้วเห็นยัง แต่ถ้าท่านไปซื้อเอง แอปเขาเองช็อปเขาเองท่านจะไม่มีรายได้ แต่ถ้ามาช็อปผ่านพันล้าน .com ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ของทุกคน เราล็อกอินเข้าไปช็อปครับ ทุกการใช้จ่ายจะมีเปอร์เซ็นต์เงินวิ่งกลับคืนมาหาเรา เรียกว่า cashback แล้วที่สำคัญ นอกจากเราเปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายได้แล้วนะครับ เรายังรับรายได้จากองค์กรของอินดีมที่เราแนะนำไว้นั่น เพราะในพันล้านครับที่มหัศจรรย์คือตรงนี้ที่มันแตกต่างแล้วไม่เคยมีที่ไหนเนี่ย ยกองค์กรในอินดีมมาตั้งครับ2 ล้านคนเนี่ย20 ชั้นลึกเนี่ย ทุกคนจะเป็นเจ้าของเว็บไซต์พันล้านของตัวเขาเอง เหมือนเราไง เราก็เป็นสมาชิกเราเป็นเว็บไซต์พันล้าน แต่ถ้าเขาเหล่านั้นมาช็อปในพันล้านของเขา ทุกๆ cashback ของเขาที่เขาได้เราจะได้ด้วย2บาท50คือ 2.5% ขอไปครับ ทุกๆ cashback ที่เขาได้เราจะได้ด้วย 2.5% สุดยอดไหมครับ ดังนั้น ในอนาคตครับ อีกกี่ปีก็ช่าง เต็มที่ 2 ล้านคน ใครช็อป ใครซื้อผ่านพันล้าน ซึ่งเขาซื้อกันทุกวันอยู่แล้ว ทุกยอดที่เขาซื้อเรานอนอยู่เขาซื้อ cashback จะวิ่งมาหาเราด้วยร้อยละ 2.5% 2 ล้านคนนะจ๊ะ ดังนั้นพี่จะมีรายได้จากการช็อปของคน 2 ล้านคน โดยที่พี่ไม่ต้องไปเปิดบิ๊กซีไปเปิดโลตัสไปเปิดเซเว่นไม่จำเป็นต้องไปลงทุนขนาดนั้น ไม่ต้อง ลงทุน 2,000 กว่าบาท ลงทุน20,000 กว่าบาท ก็เป็นเจ้าของทุกๆ แพลตฟอร์มทั้งหมดแล้วมาอยู่ในนี้ ถูกไหมเราขยายธุรกิจจากอินดีมอันเดียว รับรายได้จากทุกคนช็อปในพันล้านด้วย ยังไม่พอนะ เราสามารถจะแชร์เว็บพันล้านของเราไปให้ญาติพี่น้องเรา เขาเหล่านั้นไปคลิกช็อปเหมือนเราช็อปเองเลย cashback ทั้งหมดจะวิ่งมาหาเราทั้งหมดนะครับ